สวัสดีครับมาแกะสินค้านะครับ เดี๋ยวมาดูสินค้าด้านในนะครับ แกะมาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น ยาไล่จิ้งจกนะครับ หัวเชื้อ เร่งให้มัน หนีนะครับ ตัวนี้นะครับ เขาบอกว่าใช้ครีมนะครับ กำจัดจิ้งจกนะครับแมลงสาบในเวลากลางคืนนะครับเขาว่าป้ายครีม หอม บริเวณที่จิ้งจก ชุกชุมเช่นใกล้หลอดไฟนะครับ ป้ายบริเวณ ชุกชุมนะครับ แล้วก็ใส่กระดาษนะครับแล้ววางตามที่ต่างๆนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น ไล่จิ้งจกนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ประมาณ 25 บาทหรือเท่าไหร่นี่แหละครับ เดี๋ยวมาลองใช้งานดูนะครับว่ามันจะใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ ก็ ผมเคยซื้อที่เป็นแอบมาที่เป็นกระปุกมานะครับ มันใช้มันไล่ไม่ได้นะครับ ยังอยู่นะครับ อันนี้เป็นร้านที่ขายดีนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ ท่านใดสนใจสินค้าก็กดลิงก์ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ